สายลม Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำห่อหมกทะเล สูตรเข้มข้นถึงเครื่อง แบบเข้าน้ำเข้าเนื้อ ทำง่ายๆและอร่อยมากๆ พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ลมขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากเนื้อสัตว์ทะเลค่ะ หอยแมลงภู่แบบแกะค่ะ ปลาหมึกหั่นแว่นนะคะ กุ้งสดค่ะ เนื้อปลาลอรี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ มีหัวกะทิค่ะ เนื้อปลากาย ไข่ไก่ พริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา ใบมะกรูดหั่นซอย พริกแดงจินดาหั่นซอย ผงปรุงรสค่ะ ส่วนผักก็จะมีใบโหระพานะคะ เด็ดเอาเฉพาะใบค่ะ กะหล่ำปีหั่นซอย ใบยอนะคะ หั่นซอยแล้วนำไปลวกค่ะ ใบยอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก้านเราไม่เอานะคะ เด็ดก้านออก ก้านตรงกลางนะคะ เด็ดก้านออกแล้วก็หั่นซอยแล้วก็นำไปลวกค่ะ ผักกาดขาวหั่นซอยค่ะ ลมใช้ผักทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ตีผสมไข่ไก่กับพริกแกงให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อเข้ากันแล้ว ใส่ปลากายลงไปค่ะ เนื้อปลากายสับบดนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ระหว่างคลุกเคล้าคนส่วนผสมเนื้อปลากายกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ เราต้องคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เนื้อปลากายจะได้เหนียวนุ่มค่ะ เหนียวนุ่มขึ้นฟูนะคะ คนส่วนผสมเนื้อปลากายให้เข้ากันแล้วนะคะ กับพริกแกงปรุงเครื่องด้วย น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระหว่างคนเราก็เติมน้ำกะทิลงผสมไปเรื่อยๆนะคะ น้ำกะทิลมจะแบ่งไว้สำหรับราดหน้าห่อหมกของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลมจะตักแบ่งนะคะ เข้าไมโครเวฟเพื่อชิมดูรสชาติของเขาก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะพอดีไหม ค่ะ เดี๋ยวมาชิมดูรสชาติก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ รสชาตินี้อร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ เนื้อปลาค่ะ หอย ปลาหมึกนะคะ กุ้งค่ะ เราจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ จะได้สวยงามค่ะ นำลงผสมกับเครื่องส่วนหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลมขอเพิ่มใบมะกรูดนะคะ หั่นซอย เพิ่มลงไปในเนื้อของห่อหมกด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้สำหรับแต่งหน้าห่อหมกค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ พักทิ้งไว้ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะคะ วิธีการเย็บกระทงไว้สำหรับใส่ห่อหมกของเรานะคะ เราจะใช้ใบตองทำเป็นสองใบนะคะ ประกบกัน แล้วก็หาตัวพิมพ์ที่จะทำให้เราตัดเป็นวงกลมได้นะคะ ใช้มีดกรีดค่ะ ค่ะ เย็บกระทงเสร็จก็พอดีกับ ห่อหมกที่เราหมักทิ้งไว้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เราก็เตรียมนำมาหยอดลงในกระทงที่เราเย็บเสร็จนะคะ ก่อนนำเครื่องที่เราหมักไว้ลงนะคะ เราจะใช้ผัก นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องหมกก่อนนะคะ เพื่อให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือกะหล่ำปีนะคะ คลุกกับ เครื่อง ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะคะ ทำวิธีนี้จะช่วยให้ผักของเรามีรสชาติมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็นำลงใส่กระทง ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็นำใบโหระพาค่ะ โหระพาจะคลุกเคล้าก็ได้นะคะ ไม่คลุกเคล้าก็ได้ค่ะ ทำเหมือนกันจนหมดทุก ผักทุกชนิดนะคะ คลุกเคล้าก่อน เพิ่มรสชาติค่ะ ใบยอลวกค่ะ พอใส่ผักรองก้นกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักห่อหมกลงไปค่ะ ใส่พอดีกับกระทงนะคะ เดี๋ยวเนื้อของเราก็จะฟูขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งเนื้อปลา กุ้งนะคะ ตกแต่งตามชอบเลยค่ะ เราทำทานเองนะคะ หอย ปลาหมึก เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ช่วงระหว่างที่หยอดเครื่องลงกระทงนะคะ ลมก็ทำการต้มน้ำไว้รอแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็นำขึ้นมานึ่งค่ะ นึ่งด้วยไฟกลางไปหาแรงนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอห่อหมกสุกนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิราดหน้าห่อหมกของเรานะคะ ใส่กะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนเปิดไฟค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ พอข้นได้ที่ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นึ่งครบเวลาเสร็จนะคะ สุกน่ารับประทานเลยค่ะ สีสวยน่ารับประทานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้ากันค่ะ ราดด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกแดงหั่นซอยนะคะ เสร็จแล้วสวยงามน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เดี๋ยวลมขอชิมให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ เนื้อทะเลล้วนๆ น่าทานมากเลยค่ะ อืม ถ้วยนี้กุ้งสองชั้นเลยนะคะ ค่ะ อืม รสเข้มข้นถึงเครื่องเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ลมอยากแนะนำให้ทุกๆคนเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองค่ะ สูตรนี้รับรองอร่อยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงลมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลมก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ